มีสัญญาณดังเตือนขึ้นที่ห้องทำงานของหัวหน้า เครื่องวัดธาตุต่างๆพุ่งสูงปี๊ดผิดปกติ ธาตุทั้งสี่กำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะ จะต้องรีบไปเช็คหน่อยแล้ว มือซ้ายวางสีเขียว ไม่ใช่ ผิดแล้ว ทะเลาะกันอีกแล้ว นี่เธอรู้กติกาจริงหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากจะฟังแล้วธาตุทั้งสี่ พวกเธอจะต้องถูกลงโทษเพราะว่าละเลยทำหน้าที่ ทุกคนเข้าไปอยู่ในคุก มันไม่ยุติธรรมเลย ดินต่างหากล่ะที่ทำผิดกฎกติกาตลอดเวลา พอได้แล้ว เข้ามาเดี๋ยวนี้ ผิดทุกคนนั่นแหละ เข้าไปอยู่ในห้องใครห้องมันเลยนะ แล้วก็สำนึกผิดกันด้วยล่ะอุ้ยน่าโมโหชะมัดเลย โอ้มาตินน่ารักจังเลย คุกอย่างนั้นเหรอ เอาจริงนี่ เราต้องออกไปจากที่นี่ แต่ยังไงล่ะ รู้ละ ทำลายล็อกประตูกันเถอะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะละลายมัน อ้าว ไม่ได้ผลนะฮะ เดี๋ยวฉันจะลองไข อ้าว มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน แต่ว่ามันดูสวยขึ้นนะ โอ้เยี่ยม ใช่แล้วละ ฉันรู้แล้ว เราช่วยกันทำภูเขาไฟดีมะ มา เรามารวมพลังกันดีกว่า เริ่มจากตัดตกแต่งเทียนไขสีดำให้มีหลุมตรงกลาง แต่งขอบเทียนให้ดูเหมือนปากปล่องภูเขาไฟ จากนั้นเอาไปวางไว้บนกระดาษไข แล้วเทเทียนไขสีดำลงไป ตามด้วยเทียนไขสีเหลืองเพื่อทำเป็นลาวา แล้วตามด้วยเทียนไขสีแดงให้เหมือนลาวาร้อนแรง ทาดาเรียบร้อย จุดไฟกันเลย การปะทุของภูเขาไฟทำให้คุกสั่นสะเทือน แต่ประตูก็ยังล็อกอยู่ดี เราต้องการความช่วยเหลือ น้ำ อยู่ไหมอยู่ไหม พวกเธอต้องการเรา พ่นน้ำใส่กลอนประตูให้หน่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ้าวช็อตซะแล้วอ่ะอาจารย์สวยเดียว ใครมาปิดไฟกันแล้วเนี่ย จะหนีกันอีกแล้วเหรอฮะ เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่สาวๆ อ๋อธนูหนีไปซะแล้ว ทำไมถึงได้เสียงดังกันจัง โอ้ย หยุดสักที ไฟกำลังแต่งเพลงสุดฮอตร้อนแรง ทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะต้องใช้หูฟังซะแล้ว พับครึ่งกระดาษย่นเป็นอันดับแรก แล้วตัดให้เป็นเส้นๆจนเกือบถึงร้อยพับ จากนั้นก็ม้วนให้เหมือนยา แล้วติดให้ทั่วๆกล่องใส่หูฟัง ฮ่าเสียงธรรมชาติ ผ่อนคลายดีจัง ไปเบาๆหน่อยสิครับ หูฟังอย่างนั้นเหรอ เฮ้นี่ดิน ดินได้ยินผมไหม โอ้ย ดิน อะไรอีกล่ะ ห้ามใส่หูฟังในคุก ฉันจะยึดเอาไว้ เธอฟังเพลงอะไรหรอ โอ้ เสียงจากธรรมชาติเพราะดีจัง ฉันรักต้นไม้ รักทุกๆต้นเลย ใบไม้ทุกๆใบ เอ๊ะ ใครกันอะหมี อ๋อ ฉันรักหมี ยูนิคอร์นจ้าจ๋าพี่มาแล้วจ้า เขาทำตัวแปลกๆแฮะ ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย โอ้ ธรรมชาตินี่แหมสวยงามดีจัง ขอสูดกลิ่นใบไม้ให้ชื่นใจหน่อยสิ อ๋อ สวรรค์ชัดๆวิ่งไปด้วยกันนะยูนิคอร์นนะนะ โอ้ ชีวิตช่างสวยงามเสียเหลือเกิน หยุดได้แล้ว เอาหูฟังของเธอคืนไปเลย เสียงดนตรีของฉันจะทำให้ผู้คุมง่วงนอน เริ่มจากร้อยคริสตัลใส่เชือกที่เป็นประกายวิบวับ ร้อยไว้หลายๆเส้นเลยนะ จากนั้นก็เอาไปติดเข้ากับก้อนเมฆไข่มุก ทำให้มันเป็นห่วงซะหน่อย ฉันจะเป่าลมแรงๆให้เขาได้ยินแต่ว่าลมกลับกลายเป็นพายุซะงั้นนะอายายสวยแล้ว ลมทำอะไรของเธออีกแล้วเนี่ย ขอโทษทีจ้าคอยบ่ได้ตั้งใจนะ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ โอ้ยวันนี้ลมแรงจังเลยฮะ เอาหวัดดีแอดเวิร์ดผู้คุมเข้าไปอยู่ในตาของพายุซะแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ลม เรากำลังจะปลิวกันแล้วเนี่ยอ๋อฉันว่าฉันหยุดได้แล้วแหละ โอ้ยคอยยังชั่วหน่อย อย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจ <laughs> ตลกชะมัดเลย ฉันดูทุมๆได้ทั้งวันเลยล่ะ <laughs> อ๋อ แย่แล้วสิ โทรศัพท์แบตหมดซะงั้น แล้วจะชาร์จแบตได้ยังไงล่ะเนี่ยปะโถย อ่ะรู้ละ ลม เสียบนี้เข้ากับกังหันของเธอหน่อยได้ไหม เพิ่นว่าผมจะชาร์จแบตโทรศัพท์น่ะ <laughs> ค่ะได้ค่ะ ว้าว ได้ผลซะด้วยแฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งดูถึงไหนแล้วเนาะ จะเอ๊ะเฮ้ยทำไมถึงมาทำให้ฉันตกใจแบบนี้ล่ะอ้าวเครื่องช็อตหรอกเหรอ เจ้าช่างไม่มี เฮ้นี่ผมขอน้ำหน่อยได้ปะครับใส่ลงมาในแก้วนี้เลยครับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเติมให้นะคะ ขอบใจมากนะ ดินขอชาใบไม้หน่อยได้ปะค่ะได้ค่ะ อ้าวใบมะกรูดอย่างนั้นหรือ ไฟต้มให้หน่อยจิ โอเคค่ะ อ้าวร้อนจังเลยครับขอบคุณนะครับ ชาร้อนๆเสร็จละ ชาร้อนเกินไป ลิ้นบวมเป่งซะแล้วลมทำให้ชาอุ่นทีสิพอใจหรือยังคะครับขอบคุณครับ ไม้เลื่อยยิ่งเยอะยิ่งดี โอ้ยไม้เลื่อยยังกากไปไฟสิเจ๋งกว่าเยอะ ขอตรวจห้องดูหน่อยซ่อนอะไรกันไว้หรือเปล่าฮะ อ้าวโอ้ยห่อนก็บ่บอกเว้ย ไฟฉันรู้นะว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ไหนที่นอนของดินเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้สมนมแต่เนาะ ฉันโดนไม้เลื้อยเข้ามือครับออกไปนะออกไปโอ้โอ ไม่ตลกเลยสักนิด อ้าวนี่เห็ดอะไรกันเนี่ย ปั้นดินชนิดแห้งเองได้ให้เป็นดอกเห็ดซะก่อน ปิดฝาขวดลงไปแล้วกรีดให้เป็นร่องตื้นๆ ติดปุ่มที่ด้านบน จากนั้นก็เอาดินอีกสีมาห่อขวดพลาสติกปั้นลำต้นให้เหมือนพุงแล้วติดแขนเข้าไปด้วยนะจากนั้นก็ผสมโคลนสีดำกับว่านหางจระเข้เพื่อทำเป็นมาร์ก แล้วเอาไปใส่ในขวด จากนั้นก็ทาสีสุดท้ายก็พ่นสีใสเคลือบลงไป อย่าแตะต้องนะ แต่มันมีอะไรอยู่ข้างในเหรอ ฉันจะยึดเอาไว้เปิดดีกว่า มาร์กหน้านี่อย่าได้คิดที่จะใช้เชียวนะ ฉันกลายเป็นเห็ดไปแล้วอะ เอาคืนไปเลย โอ้โออย่าโกรธเลยนะมาร์กมันดีมากๆเลยนะแต่ไม่ใช่สำหรับทุกๆคนจ้า ฉันชอบเพลงใหม่ของไซเลนโอ้ เริ่มจากนวดดินเบาสีต่างๆเข้าด้วยกันจากนั้นก็เอาไปติดเข้ากับเคสโทรศัพท์ใส่น้ำนิดหน่อยเพื่อปั้นดินเบาให้เป็นรูปเปลือกหอยทิ้งไว้ให้แห้ง 24 ชั่วโมงจากนั้นก็ติดเสาอากาศขนาดเล็กไว้ด้านบนแล้วก็ทาสี เอาไอ้เจ้าเปลือกหอยนั่นมานะ อ่ะถือสิ เอาโทรศัพท์นี่ มีเสาอากาศซะด้วย ฟังอะไรอยู่อะ เพลงไซเรนเป็นเพลงสะกดจิตจ้าคุณขา เขากำลังอยู่ในภวังค์แล้ว รีบหนีกันดีกว่าพวกเรา อะไรกันเนี่ย เงินหมดอย่างนั้นเหรอ จะไปไหนกันฮะ เอาธนูคืนมา เกือบรอดอยู่แล้วเชียว โอ้ยน่าเบื่อจะมัดเลย อ่ะรู้ละ ฉันจะหมุนป้ายเพื่อควบคุมสาวๆ จะลองแล้วนะ เริ่มจากทาจี้ไม้ให้เป็นสีดำ จากนั้นก็ไล่สีโดยใช้สีของธาตุทั้งสี่ วาดรูปเลขาคณิตลงไป แล้วทาด้วยสีอะคริลิกสีเงิน ต่อมาก็ติดสัญลักษณ์ของธาตุทั้งสี่ลงไป ติด spinner ไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ติดสัญลักษณ์เล็กๆของธาตุทั้งสี่ไว้ข้างบน สุดท้ายก็ใส่โซ่ ไฟจงมา ไฟจงดับ ไฟจงมา ไฟจงดับ น้ำมาจากไหนกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันหรือ ออกไปนะ ไป ธาตุต่างๆกำลังแลกเปลี่ยนพลังงานกันแล้ว อ่าฮ่า ฉันจะเป่าลมแรงๆว้ายว้ายไฟ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> สนุกจังเลย เอาอะไรต่อดีนะ แต่เวลาอาบน้ำให้สบายตัวแล้ว ฮะ นี่มันดินนี่ มาได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> สนุกจริงๆเลย เดี๋ยวฉันช่วยเองนะเจ้าดอกไม้ จงกลับมามีชีวิตอีกครั้งอ๋อไม่นะ ลมทำลายจนหักพินาศหมดเลย <laughs> สนุกชะมัด เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมจะไม่ทำอีกแล้วหรอ ใช้กุญแจมือเลย อู้ว้าว สวยชะมัดเลย ลม เอามือมา ไม่มีอะไรที่จะใส่น้ำเลยแฮะ คงต้องใช้แบบธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ อ๋อแย่จัง อะไรนะ ฉันจะโทรหาเพื่อนนางเงือก ช่วยด้วย ขอบใจนะ ของมาส่งแล้ว ติดตีนตุ๊กแกเข้ากับโฟม ตกแต่งด้วยหินและลูกปัดต่างๆ จากนั้นก็ทาขอบโฟมเป็นสีเงิน ทำกุญแจมือ2อัน แล้วเอามาร้อยเข้ากับโซ่ ใส่เลยใส่เลย เร็วเข้าสิสาวๆ เรามีเวลาไม่มากนักนะเร็วเข้าสิสาวๆ เราจะต้องเดินในวงกลมอย่างนั้นเหรอ ดินกวนฉันน่ะ เลิกคุยกันสักที ถ้าทั้งสีวุ่นวายชะมัดเลย ต้องมีทางออกตรงนี้แน่ๆเลยอะประตู อู้ใช่เลย นั่นน้ำกับดินนี่ มาเลยมาเลย ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ยังอยู่ในคุกอยู่ดี มาสั่งสอนผู้คุมกันหน่อยดีกว่า มารวมพลัง ถึงตาคุณถูกขังบ้างแล้ว ปะไปกันเถอะพวกเรา อย่านะจะปล่อยฉัน ก็แค่อยากจะช่วยเอง คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะว่า คุณชอบสาวธาตุไหนมากที่สุดกันหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ